นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพา เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพา
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
ะ แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ
แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ
วันนี้นะคะ
โอ้โห
ดื่มกาแฟแต่เช้าเลยค่
ค่ะ ดื่มกาแฟแต่เช้า
สดชื่น
ะ
แล้วเปิดตัวมาก็คือมีสาวสวยมาชงกาแฟกับเครื่องชงกาแฟสดๆให้รับประทาน
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ไปติดตามเรานะคะผ่านทางแฟนเพจเนี่ยจะได้รับทราบข้อมูลแล้วว่าวันนี้เราจะมีเรื่องของการเรียนชงกาแฟค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยใครที่สนใจนะคะอยากจะมีอาชีพเปิดร้านกาแฟเขาบอกว่าศิลปะในการชงกาแฟมันมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนรู้การชงกาแฟรายการแจ๋วนะคะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคุณผู้ชมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นรายการด้วยการแจกนะคะให้คุณได้ไปเรียนชงกาแฟกันค่ะวิธีการแจกฟังดีๆนะคะเราจะมีผ่านทาง
ค่ะ
SMS 5 ท่านด้วยกันแล้วก็ทางโทรศัพท์ 5 ท่านด้วยกัน SMS ส่งเข้ามานะคะทักทายกันปกติแต่วงเล็บนะคะเรียนชงกาแฟ
ค่ะ อ๋อ
นะคะ วงเล็บเอาไว้ด้วยว่าเรียนชงกาแฟนะคะแล้วส่งมาที่
ค่ะ
4838313 ค่ะส่วนหมายเลขโทรศัพท์นะคะก็ 5 ท่านด้วยกันนะคะสอบถามโทรได้เลยหมายเลขขึ้นที่หน้าจอแล้ว 0939253408 อันนี้จะ 5 ท่านเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดจะเรียนยังไงเรียนเมื่อไหร่ เดี๋ยวติดตามแจ๋วพารวยในช่วงท้ายค่ะ
ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่าย
คืออย่าไปไหน
ใช่แล้ว
แล้วการเรียนชงกาแฟนอกจากคุณจะเอาไปชงดื่มเองที่บ้านแล้วเนี่ยประกอบอาชีพได้
ค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
นะคะ
่
แต่อยากให้ทีวีมีกลิ่นมากใช่ไหมจ๊ะจินนี่
มันหอมมาก
คือ ชิมกาแฟเมื่อสักครู่รสชาติดีมากเมื่อกี้ถามน้องเขาเลยว่าเมล็ดกาแฟจากไหนเขาบอกมีจากดอยช้างส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมห้ามลุกไปไหนเพราะรายการของเราเนี่ยยาวแล้วก็โฆษณาเราไม่นานถ้าเกิดคุณลุกไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขา
ค่ะ ใช่
ชงเสร็จ
ชงเสร็จ
ไม่รู้วิธีอีก
คุณไม่ได้โทรเข้ามาไม่ทันคนอื่นแล้วจะบอกรายการเราเนี่ยโทรศัพท์โทรเข้ามากันหน่ำมากนะคะ
จะบอก
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่อีกหน่อยโฆษณาจะนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบ
ค่ะวันนี้
รอคิวกัน
ใช่ค่ะ
ต้อนรับจินนี่นะคะมาอยู่กับ
สวัสดีค่
ค่ะน้องจิน
เราวันนี้น้อง
ะ
นี่
ก็เตรียมเรื่องมานำเสนอด้วยเหมือนกัน
เพียบมี
ค่ะ
ค่ะ
เรืออยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวต้องไปติดตามข่าว
ค่ะฮะ
เอาเรือมาเลยเหรอนี่
คือเห็นเรือแล้วขนลุกอ่ะยัง
เป็นแพ
<laughs> ทำไมล่ะ
นึกถึงปี54ได้อยู่เลย
ว้ายไม่ใช่เรืออันนั้น
อ๋อเหรอ
ล่องแกง
ล่องแก่งค่ะ
อ๋อล่องแก่งพาไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสบายใจค่ะ
ค่ะยังไงก็
พี่ปอจะเก็บเอาไว้แต่วันนี้ก็ได้นะคะ
ไม่
แถว
ไม่พี่ปอได้
ขนาดนั้น
บ้านพี่นี่ทราบว่าเยอะเหมือนกัน
ใช้นะ ไม่ที่บ้านเขาใช้ฝาตู้เย็น
โอ๊ยได้ทำไมรู้ นี่แล้วเดี๋ยวขอเวลาคือเวลาเสร็จจากเรือของคุณแล้วคุณรีบยกไปเดี๋ยวเพราะว่าวันนี้ครัวบ้านยี่สานอาหารอร่อยสุดๆเขาจะมาตั้งแบบจัดเต็มอาหารพื้น
ค่ะ
ใช่
บ้านน้องๆต้องได้
อร่อย
กิน
ชิม
ใช่ค่ะ
ในเรือไม่ได้เหรอกินในเรือ
กินในเรือเหรอคะจะดีเหรอคะ
กินในเรือก็ได้แล้วแต่ค่ะ
จินนี่มีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ยังไงฝากติดตามรายการสดของทางแจ๋วแล้วก็รายการอื่นได้นะคะทาง www.ครอบครัวข่าว.com
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่ชัดเจนนะคะส่ง SMS มาแล้วก็บอกว่า
นี่ เห็นจีนี่สดๆ
ส่ง SMS มาแล้วก็บอกว่าขอบัตรเนี่ยนะคะวันนี้นะคะก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ10รางวัลรางวัลละ2ใบนะคะคุณบุญระดาสุขเจริญปทุมธานีนะคะคุณปริยากรนะคะจังหวัดปทุมธานีคุณรจนาจากสุพรรณบุรีนะคะคุณสุการดาจากนครปฐมคุณวิชรีจากกรุงเทพมหานครนะคะคุณวงศธรจากนนทบุรีคุณดวงพรสมุทรปราการคุณไพรรัตน์จากสมุทรปราการคุณชมัยพรจากกรุงเทพนะคะและคุณจิรวรรณจากขอนแก่น
ว่า
ทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะที่ดูเราอยู่นะคะ
วันนี้บ้านยี่สานก็มีแจกบัตรส่วนลดในการรับประทานอาหารเหมือนกัน
โอ้โห
เดี๋ยวคุณต้องติดตามนะคะในช่วงของพากินแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนไหมเพราะว่าทุก
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งทุกอย่างดีๆรอเราอยู่เพียบเลย
รายการอะไรดีดีแจกของเยอะๆต้องกลับมารับของแจกกันค่ะ
แจกตลอดเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต